ทำไมแบรนด์อย่าง Adidas ถึงนำดีไซน์ลิ้นรองเท้าแบบคลาสสิกกลับมาใช้ ก่อนหน้านี้ช่วงหนึ่งเราคงได้เห็นดีไซน์รองเท้าแบบ One Piece Upper กันเยอะมากจริงไหมครับ ที่มักจะเป็นผ้านิดไปเลย ไม่มีลิ้นแบบนี้ รองเท้าทุกรุ่นไม่ว่าสายไหนเนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นแบบนั้น ซึ่งมันมีจุดประสงค์อยู่ครับ รองเท้าแบบไม่มีลิ้นเหมือนเป็นถุงเท้าเนี่ยเป็นคอนเซปต์ที่ต้องการให้รองเท้าเนี่ยเปรียบเสมือนส่วนหนึ่งของเท้า ให้ความรู้สึกแบบมินิมอลเบาสบายสัมผัสบอลได้ติดเท้าเลย โดยเฉพาะรองเท้าสายสปีดเนี่ยจะนิยมดีไซน์รูปแบบนี้มากๆ แต่มันก็มีข้อเสียที่หลายคนไม่ชอบนะครับนั่นก็คือ fitting เนี่ยปรับได้น้อย บางทีก็รัดหรือบีบเท้าจนเกินไป คนเท้าบางเนี่ยมักมีปัญหา และสวมใส่ค่อนข้างยากครับล็อกดาวน์หรือความกระชับติดเท้าที่ให้ความมั่นใจเนี่ยในรองเท้าบางรุ่นก็ทำได้ไม่ดีครับทำให้ส้นหลุดเท้าลอยไม่รู้สึกมั่นใจเวลาออกตัวหรือเปลี่ยนทิศทางแรงๆ ข้อดีของรองเท้ามีลิ้นแบบคลาสสิกแบบนี้ก็คือเรื่อง fitting นี่แหละครับปรับขยายได้มากกว่า หรือจะรัดแน่นก็ได้ให้ fitting ที่พอดีกระชับมั่นใจ แต่ก็แน่นอนว่าอาจจะไม่ได้ความ seamless เหมือนรองเท้าแบบนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับอยู่ที่คนชอบแบรนด์อย่าง Adidas เองเนี่ยก็มีให้เลือกทั้งแบบมีลิ้นไม่มีลิ้นมีเชือกไม่มีเชือกถือว่าดีมากๆ แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบมีลิ้นมีเชือกแบบนี้เลยครับแล้วสีใหม่นี้นะสวยถูกใจเลยแล้วเพื่อนๆชอบใส่รองเท้าแบบไหนคอมเมนต์บอกกันครับ